คุณอาจมองเห็นครอบครัวที่อบอุ่นในรูปนี้ แต่สำหรับคุณเจต เขามองเห็น
ผมมองเห็นชีวิตที่ผมต้องดูแล เมื่อก่อนตอนทำงานก็ถ้าพูดกันตามตรงตอนนั้นเหมือนชีวิตวัยรุ่นเลยครับ คิดแต่ของเรื่องตัวเอง ดูแลแต่เรื่องตัวเอง สนุกด้วยทำงานที่แบบเจอคนที่เหมือนเหมือนกัน ไปเที่ยวไปหาอะไรกิน ไม่เคยคิดหน้าคิดหลังเลยครับ ที่เจอกับแฟนก็เจอกันตอนทำงานเนี่ยแหละครับ เขาเป็นน้องฝึกงาน <laughs> คบประมาณ สามสี่ ปีครับ แล้วก็แต่งงาน ก็ถ้าพูดพูดจริงๆก็ด้วยปัญหาสุขภาพของแม่นะครับ แล้วก็ คิดว่าแบบ เออ อย่างน้อยๆ แม่อยากมีหลาน
ดิ้นละดิ้นละ ดิ้นแล้วจะหายใจ
อ่ะ แม่นี่มาหนึ่งคน <laughs> พอเรามีคนแรกแล้ว ทำให้มุมมองที่เราเคยใช้ชีวิตตอนเด็กเนี่ย ก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลย พอผมโตขึ้น ผมก็ต้องดูแลชีวิตที่ผมสร้างขึ้น และดูแลชีวิต ที่สร้างผมมา วันที่โดนไล่ออกเป็นเป็นอะไรที่ช็อกเหมือนกัน อยู่ๆก็มีสายจากหัวหน้าโทรมา โทรมาบอกว่า โดนไล่ออก โดน lay off จากที่เราเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวอยู่แล้ว แต่เราก็อยู่ในโลกที่มันไม่แน่นอน ไม่มีอะไรแน่นอนเลย แต่ชีวิตผมไม่แน่นอนไม่ได้แล้ว การเป็นตัวแทนไทยประกันชีวิตทำให้ความแน่นอนนั้นกลับมาอยู่ในมือของผม ทำให้ผมมีรายได้ มีความก้าวหน้า และมีความมั่นคง ตอนนี้ที่ผมดูรูปนี้ ผมเห็นแต่ความอบอุ่นที่มั่นคง
สร้างรายได้ สร้างคุณค่าด้วยการเป็นตัวแทนไทยประกันชีวิตกับเรา หาคำตอบเพิ่มเติมจากตัวแทนที่ passion เดียวกับคุณ ร่วมเป็นที่ปรึกษาทางการเงินไทยประกันชีวิต อาชีพของคนมุ่งมั่นเพื่อชีวิตที่มั่นคง ไทยประกันชีวิต